นี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากบทความหนึ่งนะคะ ชื่อ 30 นิสัยเปลี่ยนชีวิต เพิ่มประสิทธิภาพให้ผู้บริหารของ Ollie J ค่ะ คือเขาเน้นนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้จริงนะ แต่ส่งผลดีมากๆเลยค่ะ ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ โดยเฉพาะคนที่แบบต้องจัดการอะไรเยอะแยะไปหมด เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาสกัดเอาเคล็ดลับสำคัญสำคัญที่แบบเอาไปใช้ได้เลย เพื่อเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ ความชัดเจนในการทำงาน การใช้ชีวิต โดยที่ไม่รู้สึกว่าโอ๊ยหมดแรงไปซะก่อนนะคะ แก่นของเขาเลยคือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้มาพรวดเดียว แต่มาจากการสะสมนิสัยเล็กๆ ที่มัน work จริง ๆ อย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็น่าสนใจมากว่า นิสัยพวกนี้มันครอบคลุมหลายด้านมาก ๆ เลยนะ ตั้งแต่แบบความคิดการตัดสินใจ การจัดการเวลา พลังงานสุขภาพไปจนถึงเรื่องงาน เรื่องเติบโตส่วนตัว หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เลยครับ
งั้นเราเริ่มจากอันที่ดูง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ในบทความบอกว่าช่วยเคลียร์หัวได้ดีมาก คือกฎ 2 นาทีค่ะ ง่ายๆเลย อะไรใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาทีทำเลย
อ่าใช่ครับ กฎนี้คือมันดีมาก เพราะมันช่วยลดสิ่งที่เราเรียกว่า ภาระทางความคิดหรือ mental load ได้จริง ๆ ครับ ไอ้พลังงานสมองที่เราต้องใช้จำใช้คิดเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันค้างคาคาคาอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
พอเราเคลียร์ปุ๊บ สมองก็โล่งขึ้นไงครับ ไม่ต้องแบกความคิดจุกจิกพวกนี้ไว้ เหมือนกับชนะความขี้เกียจตอนเริ่มต้นด้วยครับ
เป็นการเคลียร์พื้นที่สมองที่ดีจริง ๆ ค่ะ อีกอันที่เกี่ยวกับการจัดการงานเลย คือการรวมงานประเภทเดียวกันค่ะ แบบว่า batch similar tasks รวมงานคล้ายๆกันทำทีเดียว เช่น ตอบอีเมลรวดเดียว หรือทำงานที่ต้องแบบโฟกัสสูงๆ ก็ทำไปเลยยาว
ถูกต้องครับ อันนี้มันสอดคล้องกับการทำงานของสมองเรื่องสมาธิเลย คือการที่เราไม่ต้องสลับโหมดความคิดไปมาบ่อยๆอะครับ มันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนการสับเปลี่ยนหรือ switching cost
ๆ อือหือ
ทำให้สมองทำงานได้ลื่นขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น ไม่ต้องเสียพลังงานปรับจูนใหม่ทุกครั้งที่เปลี่ยนงานนะครับ
แล้วก็มีอีกนิสัยหนึ่งค่ะ ดูเหมือนเป็นเรื่องสุขภาพนะ แต่ส่งผลถึงพลังงานโดยรวมเลยคือ การรับแสงแดดยามเช้าค่ะ
อันนี้สำคัญมากครับ การเจอแสงแดดอ่อนๆ ตอนเช้าเนี่ย มันส่งผลโดยตรงต่อนาฬิกาชีวภาพของเราเลยนะครับ หรือ circadian rhythms
อ๋อ ค่ะ
ครับ วงจร 24 ชั่วโมงของร่างกายเรานี่แหละ มันเหมือนเรากดปุ่ม reset ให้ร่างกายรู้ว่า อ่ะ วันใหม่เริ่มแล้วนะ มันช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แล้วก็ควบคุมฮอร์โมนที่เกี่ยวกับพลังงาน อารมณ์ ให้มันเหมาะสมครับผม
นอกจากนิสัยที่ดูทำตามได้ง่าย ๆ พวกนี้นะคะ บทความยังพูดถึงมุมมองที่ใหญ่ขึ้นด้วย อย่างเรื่องคิดแบบระบบไม่ใช่แค่เป้าหมาย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ คือแทนที่เราจะตั้งเป้าลอยๆ เช่นแบบอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น ให้สร้างเป็นระบบที่ทำซ้ำได้ขึ้นมาแทน เช่น ตั้งกฎเลยว่าอ่านหนังสือ 10 หน้าก่อนนอนทุกคืนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ระบบที่ดีเนี่ยมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้เอง โดยไม่ต้องใช้แรงฮึบหรือแรงจูงใจเยอะๆตลอดเวลา มันคือการสร้างความสม่ำเสมอครับผม
ถ้าเชื่อมโยงกับการทำงานก็มีเรื่องสรุปขั้นตอนถัดไปที่ชัดเจนหลังประชุม อันนี้ก็ช่วยให้การประชุมมันไม่เสียเปล่าเลยนะคะ
จริงครับทำให้แน่ใจว่าคุยกันแล้วเนี่ยมันนำไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ไปเชื่อมกับหลักการที่ใหญ่ขึ้นที่บทความพูดถึงอย่างกฎ 80-20 หรือ Pareto นั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ 80-20
ครับ คือการหาซิว่ากิจกรรม 20%ไหนที่มันสร้างผลลัพธ์ได้ตั้ง 80%การที่เราเลือกสร้างนิสัยที่มันมีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย ก็คือการมุ่งไปที่ 20%ที่สำคัญนั่นเองครับ แล้วก็รวมไปถึงแนวคิดเรื่องการลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็นลงด้วยนะครับ ในแต่ละวัน เช่น เตรียมชุดทำงานล่วงหน้าไว้เลย หรือมีเมนูอาหารเช้าง่ายๆ ไม่กี่อย่าง เพื่อเก็บพลังงานสมองไว้สำหรับเรื่องที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ ลดอาการdecision fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจเยอะๆ ครับ
พอพูดถึงเรื่องเก็บพลังงานสมอง บทความยังไปถึงเรื่องปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีกฎ 2 วินาทีในการสนทนาค่ะ
ครับ อันนี้ก็ดีมากครับ คือให้เราหยุดคิดสัก 2 วินาทีก่อนตอบคำถาม หรือแสดงความเห็น มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทนะ
ค่ะ คิดในบทความนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืนจริง ๆ มักจะมาจากก้าวเล็ก ๆ ค่ะ ที่ทำสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องแบบโหเปลี่ยนใหญ่โตอะไร และนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนเองนะคะ จาก 30 นิสัยในบทความ
ครับผม และสิ่งที่น่าจะชวนให้ไปคิดต่อยอดกันได้นะครับ ก็คือนอกจากจะลองนำนิสัยดีๆ พวกนี้ไปปรับใช้แล้วเนี่ย มันมีจุดติดขัด หรือเรื่องที่คอยลดทอนประสิทธิภาพอะไรอื่น ๆ อีกไหม ในระบบชีวิตประจำวันของเรา ที่เราพอจะมองเห็น แล้วก็เริ่มกำจัดหรือปรับปรุงมันออกไปได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ระบบชีวิตโดยรวมของเรามันลื่นไหลขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกครับ